มันง่าย
ฮัลโหลโอเย่สวัสดีครับพบกันกับเมลนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรล่ะฮะ วันนี้ผมก็จะมาตะลุยต่อกับ Harvest Moon นะฮะ ความจริงไม่ได้เรียกอ่าน Harvest Moon นะ ปกติคนส่วนใหญ่จะอ่านว่า Harvest Moon นะฮะ นี่นะฮะ Harvest Moon คือเกมอะไรฮะก็คือผมลืมบอกไปกับคลิปที่แล้วก็คือ Harvest Moon คือเกมอะไร Harvest Moon ก็คือเกมประเภทปลูกผักนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมก็ชอบมากๆนะ สมัยเด็กๆนะฮะ ชอบจริงๆนะฮะ
บิดบิด
ชอบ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 นะฮะ อ้าว แต่ว่าครั้งนี้ผมจะเล่น Friend in Mineral Town ซึ่งคล้ายๆกับ Back to Nature นะฮะ ความจริงนี้เป็นภาค ความจริงไอ
ไปเก็บขยะส
เวอร์ชันนี้นะฮะ เป็นเวอร์ชันเกมบอยนะฮะ
ิ ไปเก็บขยะสิ
เราก็จะ แบบว่าไงอะ
โอ้ยเก็บ
เราก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้นะไม่มีอะไรทำนอนนะฮะ
เป็นเลยฟังมวยนะ
เอาไว้รอทีหลังเว้ย โอเคนะฮะทีนี้เราก็ต้อนรับเข้าวัน
อย่างนี้ก็ไม่เก็บของก็จะรวยเลย
ไม่เว้ย กูล็อก
เป็นอย่างนี้ต่อไปเลย
โอเคเฮ้ย ฝนตก ดีจริงๆเลย
ไม่มีวันจะรวยหรอก
ทีนี้เราก็จะเอามา พี่ไม่ได้เล่นให้รวย เล่นเอามัน เอาละตอนนี้เราก็จะไปที่
ไอ้นี่ทำไมไม่ก็ไม่ได้
อะไรอะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อไปซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ ซึ่งก็แม่งอีกรรมมาก
อืม
เฮ้ย อย่า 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 เดี๋ยวมัน fail เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ ซูเปอร์มาร์เก็ต โอเค ทำหน้าเหี่ยวหมิงแล้วก็รอต่อไป เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยมันนะฮะ
เราไม่คิดจะจีบใครเลยเหรอ
ไม่เว้ย เราเน้นเกมปลูกผักมากกว่า
เออ
แล้วแล้วแล้วเร็วๆอย่าให้ตากฝนนาน เดี๋ยวเป็นหวัดแมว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  แล้วแล้วเร็วเปิด เปิดเร็ว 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 ไม่มีอะไรทำนะฮะ กูเดย์นะฮะ กูเดย์ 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 กูเดย์ไม่ได้ เร็วๆสิ เอาสวัสดีแซก เฮ้ย MelKung don't work too hard now
MelKung ยังใช้ตัวใหญ่ทั้งหมดเลยคิดได้ไงอ่ะ
โอ้ย เป็นสไตล์ เอานะครับ ทีนี้เราก็วิ่งเล่นในเมืองนะฮะ ก็อันนี้คืออะไรอันนี้คือ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงทะลึ่ง
Mary Library นะฮะ Mary Library คืออะไร Mary Library ก็คือห้องสมุดของ แมรี่นั่นเองนะฮะ ซึ่งแมรี่นะฮะ ถ้าเล่นแบบเวอร์ชั่นจีบสาวนะครับ คุณจะสามารถจีบแมรี่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะไม่เน้นจีบสาวนะครับ ตอนแรก
ไอ้จีบได้ปะเนี่ย
จะเน้นปลูกผักมากกว่า โอเคนะ
จีบได้เปล่าอันเนี้ย
ได้ ถ้าจะไม่ผิดนะ
มันไม่ใช่ Back to Nature ไม่ใช่หรอ
ก็กู อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดอะแต่ว่าที่แน่ๆคือระดับมิตรภาพมันจะเพิ่มได้เหมือนกัน ปัญหาคือ อันนี้นะฮะ เจอกิ่งไม้ใช่ไหมฮะ แล้วก็โยนมันทิ้งไปเลย
ทำอย่างนี้ทั้งวันมีหวังเหนื่อยตาย
เออ จริงว่ะ จำไม่ได้นะเนี่ยว่าสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ในทันที
อย่านอน
ยังไม่ได้ เก็บอะไรเลย
เออเหนื่อย
เหนื่อยทำไม
เหนื่อยที่ต้องบ่นจริงๆ
เอ้า ก็อย่าบ่นสิ ถ้าเหนื่อยแล้วก็ไม่ต้อง
พอเป็นพีเตอร์
ชึบชึบโชะ อ้าว ที่ไม่พอ เดี๋ยวหาทำเลก่อน ทำเลนะฮะเรา อย่าไอ้ยงไอ้ย่าไอ้ยงไอ้ยงไอ้ย่า แล้วเราก็จะทำหน้าเหยี่ยวมีนะครับขุดนะครับ แล้วก็ขุดนะครับ แล้วก็ขุดนะครับแล้วก็ขุดนะครับ ทำหน้าเหยี่ยวมิงแล้วก็ขุดต่อไป โชว์ เอาเย่ fuck yeah นะฮะ ทีนี้นะฮะเราก็จะ ปล่อยให้ เมล็ดพันธุ์พืชนะฮะ ลงไปตรงนี้นะฮะ แล้วเราจะทำการกด X ไปเลยนะฮะแล้วอย่างแรกสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเคลียร์พื้นที่นะฮะด้วยการที่จะทำให้มันเก็บได้ทุกวันนะฮะ เราจะขุดเอาตรงกลางออกนะฮะถามว่าทำไม เพราะว่าพื้นที่นะฮะไอ้พวกแตงกวานะฮะจัดเป็น แตงกวานะฮะจัดเป็นพืชประเภท ปลูกแบบว่าเก็บผลได้เรื่อยๆนะฮะก็เลยมีข้อดีนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คืออันในสุดนะฮะจะไม่สามารถเก็บได้นะฮะตอนนี้นะฮะเราก็จะขออนุญาต ยังไม่เซฟนะฮะก็ตอนนี้ขอนอนนะฮะ ทำหน้าเหยาหมิงแล้วก็นอนต่อไป ง่ำวันสดใสกับขนมปัง
พูดมากจนไม่เอาแล้ว
นี่ก็บ่นจังเลย ไม่เคยเห็นคนพูดมากเหรอทำแต่ตัวเองพูดน้อยอะ
ก็จริงไหมล่ะ
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เจ๋ง แจ๋ว ชึบปึ๊บ
มันมีคีย์ลัดอยู่ไม่ใช่หรอ
คีย์อะไรอะ
ก็คีย์ลัดที่หยิบของมาได้
ใช่แต่ลืมมันเคยมีการบังคับของ Back to Nature แต่ขี้เกียจ
ฝากท่านผู้ชมไปหาเอาเอง
เออวะเอ้ย มันชอบเป็นกระโดดอะสงสัยจะยังไม่เคยชินเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้เล่นมานาน
แล้วก็กระโดดได้ไม่ใช่หรอ
ไอ้นะเราโดด
แล้วก็กระโดดข้ามพืชแล้วเข้าไปตรงกลางได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้
ลองดูสิ
เชื่อไม่ได้ว่าเข้าไม่ได้เห็นไหมไม่ได้ไม่ได้เห็นไหม
กดให้วิ่งเร็วๆไม่ได้แล้ววิ่งยังไง
ชึบ วิ่งเร็วๆจะวิ่งให้เร็วใช่ไหม
ไม่ใช่วิ่งอ่ะไม่ใช่วิ่งให้เร็วอ่ะ
จะทำยังไงวะให้วิ่งเร็วๆอ๋อ
ไม่ใช่เดินอ่ะ
ก็กด spacebar ไงเนี่ยนะเนี่ย
ไม่ใช่วิ่งอย่างนี้
จะทำไงอะ
เข้าใจหน่อยเลย
เข้าใจไงอธิบายมาเนี่ย อ๋อ
มันมีเดินกับวิ่งไม่ใช่เหรอ
เออ นี่คือเดินใช่ไหม
อืม
เอ้ยนี่คือวิ่งอะดิ
เหรอ
แต่อย่างนี้คือวิ่ง
แล้วเวลา
มันแปลกจากเกมบอยก็คือว่าคอมมันจะเร็วกว่า ลืมเก็บใน น้ำผึ้งนะฮะ แล้วเราก็ไปนอน เอ้ยไม่สิ วันนี้เราจะทัวร์การเก็บของนะฮะ
ไปเก็บขยะ
อ้าว ขยะห้องดิ นะฮะ พื้นที่ที่เราสามารถเก็บของได้นะฮะ มีนี่นะฮะ เป็นหญ้านะฮะ เอ้า จะลดน้ำหญ้า เอ้า อันนะฮะ อันนี้นะฮะ จะสามารถเก็บหญ้าได้นะฮะ นี่นะฮะ จะเป็นแร่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ จะเป็นบ่อน้ำพุนะฮะ ผมขอเข้าไปเลยนะฮะ แก้ผ้าแล้วก็กระโดดลงไป นะฮะ สังเกตนะว่า จะนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาเล่นนะ ทุยนะฮะ ช่างแม่งนะครับ ก็นะฮะ ก็คือ บ่อน้ำแร่นี้ไว้ทำอะไรนะฮะ บ่อน้ำร้อนนะ นี่ไว้ใช้สำหรับผ่อนคลายเวลาเราเหนื่อยแบบเพลียๆสุดๆนะฮะ ทีนี้เราเก็บมาได้1อันแล้วใช่ไหมฮะ เราก็จะ ต้องไปเก็บมาอีกอันนะฮะ ซึ่งก็คืออันนี้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้เราจะยังไม่เน้นจีบสาวสักเท่าไหร่นะฮะ เอ้า มันเผลอทีไรมันลดน้ำทุกทีนะฮะ เติบเจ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 ิบ เราควรจะทำมาหากินบ้างนะฮะ เอ๊ะ ตึบตึบตึบ V หรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่า B เอ๊ะ หรือว่า X เอ้า บอกตรงว่าลืมจริงๆนะเนี่ย
มันมีคีย์ลัด
มันมีคีย์ลัดนะรู้ แต่ว่า ปัญหาคือจำไม่ได้ จึบ เอ้า ใหม่แล้ว นะฮะ ทีนี้เราก็จะ ไปนอนนะฮะ เพื่อทำการ ข้ามวันนั่นเองนะฮะ เชฟปึบ
Registration
นะฮะ ตอนนี้เราจะนอนหลับ แล้วก็สบายใจไทยแลนด์ นะฮะ ง่ำ แล้วเราก็กลับสู่เส้นทางอันสดใสนะฮะ ลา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 
วันหนึ่งของท่านมันมีความหมาย
นะฮะ อะนะ อะไรมีความหมายนะ โชะ ฟึบ โปเตโต้เรากะว่าจะปลูกครั้งเดียวเนี่ย เพราะว่าเราจะเน้นรายได้จาก cucumber นี่เป็นหลักนะฮะ ผมลืมบอกไปนะฮะว่า ไอซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ มันมีเมล็ด potato มาขายใช่ไหมฮะ เราควรจะมีแบบว่าให้เขามีเมล็ดบอดี้สแลมมาขายด้วยนะทุยนะฮะ ไม่ใช่ คนละเรื่องกัน <laughs> มีพืชไหนชื่อบอดี้สแลมล่ะ
จะตะโกนทำเพื่ออะไรอ่ะ
หาดดีจริงๆ เสียงความจริงก็ไม่ได้ดังมากนะ ถ้าออกไมค์อ่ะ
ดังโคตรเลยอะ
ว่ะ ก็จริงว่ะ ไหนดูดิเงินเท่าไหร่แล้ว
อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องกินมาม่า
เย่ 400 MelKung กับกี้ โอ้เย่ ไม่มีอะไรทำนะฮะโอ้ นะฮะอุ้ยลืม นะฮะ
ไปเก็บขยะสิ
ช่างแม่งอ๋อลืมไปมีตรงนึงมีดอกไม้ ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนี่ไงหน่อไม้อ้าว
เร็วเร็ว
ก็คือเริ่มแรกนะเราขอแนะนำให้พูดคุยกับคนที่มันอยู่ในเมืองนะฮะเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์นั่นเอง ชึบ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 
แล้วอย่าลืม
ทำเดินต่อไปทำหน้าอย่างนี้แล้วก็เดินต่อไป
อัปเกรดกระเป๋าด้วยเลย
แน่นอน
แล้วกดทิ้งของไงอะ
ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่า
กดทิ้งของยังไงกรุณาตอบคำถามนะคะ
ทิ้งของกด Z ถ้าเป็นเล่นในคอม
ถ้างั้นก็กด Z ดิ
ใช่
ลองกด Z ดิ
มันเอ้ยแต่มันต้องมีของอยู่ในมือนะ แต่ว่าคีย์ลัดนี่จำไม่ได้อะมันเคยมีอยู่ในเน็ตอะ
ก็ไปหาสิ
เดี๋ยวจะไปหามาให้อีกที
ไปหาก่อนเลย
มันไม่ทันนะดีอัดอยู่
ทันต้องทัน
โอเคนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฮะ ก็ save ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
มาเก้าวันแล้วก็มา 5 วันไม่ใช่เหรอ
save นะฮะ save นะฮะตอนนี้นะสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับบ๊ายบายแวว
โอ้ย save นี่ยังไม่รู้เลยว่า save ยังไง